สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Mora's Diary แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่กับโชตะมาไทยในรอบสามเกือบสี่ปีเลยนะคะ ปกติคุณพ่อคุณแม่ก็คือจะมาไทยในช่วงสงกรานต์นะคะเกือบทุกปี ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าไปอยู่ที่สุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็ไปหาที่จอดรถนะคะ อันนี้นะคะก็คือโชตะเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะไม่มีวี่แววว่าจะทำความสะอาดรถแต่อย่างใด แต่พอมาถึงสนามบิน ซึ่งใกล้เวลาแล้วก็คือมึงมัวแต่เช็ดรถนะคะ นี่ก็เป็นทางเดินนะคะจากที่จอดรถนะคะเข้าไปในสนามบินนะคะ เราก็มาเช็คไฟไฟไฟกันค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะจะลงประมาณกี่โมงนะคะ นี่เลยระหว่างนี้นะคะเราก็รออยู่ที่ประมาณชั้นสามค่ะ แล้วก็นัดกันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือของที่เรานำไปฝากคุณแม่ไว้ต้อนรับกลับไทยค่ะ อันนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่มาถึงแล้วนะคะ คุณแม่คือแบบชุดน่ารักมากๆ มองเห็นตั้งแต่ไกลเลยค่ะ หลังจากที่ไปรับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เราก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปกินข้าวเย็นกันที่ตลาดนัดรถไฟค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิมากนักนะคะ พอวันต่อมานะคะ เราก็ไปจันทบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็คือเรานัดคุณพ่อคุณแม่ของเราไว้นะคะ มาจากอุดรเลยค่ะ แล้วคือไปเจอกันไปเจอกันที่พัทยานะคะ แล้วก็ไปที่จันทบุรีต่อกันค่ะ อันนี้คุณพ่อก็ไปเจอขนุนนะคะเขาบอกมันใช่ทุเรียนไหมอะไรประมาณนี้ก็บอกว่ามันไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ แล้วพอไปที่ไร่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปซื้อทุเรียนค่ะกลับไปกินตอนเย็นกันที่ เราพักอยู่ในเมืองจันทบุรีเลยนะคะ บ้านพักก็คือจะเป็นพูลวิลล่านะคะ นี่นะคะก็คือชื่อว่า Blue Cat Pool Villa นะคะ คืนนึงก็ตกประมาณ สามพัน กว่าบาทค่ะ เราไปช่วงแบบคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ก็คือแบบถ้าถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์นี้คนจองจะค่อนข้างเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบแม่เราก็คือแฮปปี้มากค่ะ ผ่าเป็นคนผ่าทุเรียนให้แบบเสิร์ฟบริการเสิร์ฟทุกถึงทุกคนเลยนะคะ อันนี้ก็คือทุเรียนคือการกินทุเรียนอย่างเป็นทางการครั้งแรกของคุณพ่อคุณแม่ของโชตานะคะ อันนี้ก็คือของฝากที่คุณแม่มาให้ค่ะ ตอนเย็นเราก็ทำบาร์บีคิวกันนะคะ เนื่องจากที่พักนะคะอยู่ในตัวเมืองซึ่งไม่ไกลจากแบบว่าห้างพวกแบบ Tesco Lotus Makro อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยสามารถไปซื้อของแล้วก็ไปทำกินที่บ้านได้ค่ะ แล้วก็ที่พักนี้นะคะเขาก็จะดีมากๆเลย เขาก็จะมีการเตรียมช้อนส้อมอะไรแบบเครื่องครัวให้เต็มเลยค่ะ พอวันต่อมานะคะ เราก็ไปแวะซื้ออ่าผลไม้นะคะ กันที่เดิมค่ะ คือตลาดท่าใหม่กลับไปฝากทุกคนที่อยู่อุดรนะคะ อันนี้ อันนี้เราจะไปต่อไปนะคะ แล้วก็ไปกินข้าวเย็นกันนะคะ อยู่ที่ตะเคียนเตี้ยค่ะ ซึ่งเป็นคุณป้าอยู่นี่นะคะ อันนี้ก็คือเพทายนะคะ ลูกสาว อ่า ลูกชายลูกพี่ลูกน้องของทิพย์เองค่ะ พอกินข้าวที่บางละมุงเสร็จนะคะ เราก็กลับมาพักที่ตัวพัทยานะคะ วันนี้นะคะคืออันนี้คือเป็นรูปที่คุณพ่อคุณแม่จิ๊บนะคะ จะกลับอุดรแล้ว เนื่องจากว่ามาหลายวันแล้วคิดถึงบ้านนะคะ ก็เลยจะกลับก่อน ส่วนเรานะคะ ก็ไปเที่ยวเกาะล้านกันต่อค่ะ โดยเราเช่าโรงแรมกันที่ พัทยานะคะ แล้วก็จะไปเกาะล้านเช้าเย็น เช้าไปเย็นกลับประมาณนี้ค่ะ ก็ค่าเรือ ท่าเรือคนละประมาณสาม สามสิบบาทนะคะ แล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์ไว้คันละสามร้อยค่ะ น้ำมันเต็มถัง เนี่ยเราก็สามารถแบบว่าขับเองได้นะคะ ส่วนมากที่ที่เกาะล้านนะคะ เขาก็จะแบบ ทุกคนก็จะใช้แบบมอเตอร์ไซค์กัน ไม่ไม่ค่อยมีรถยนต์นะคะ นี่ก็เป็นจุดชมวิวค่ะ เราไปเที่ยวทั้งครบทั้งหกหาดเลยนะคะ ช่วงที่เราไปนี่ ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าอากาศร้อนหรือยังไงนะคะ น้ำน้ำทะเลมันก็จะลงลงต่ำแล้วอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าน้ำใสมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหาดแสมสารนะคะ คุณพ่อไปเจอแบบคล้ายๆหอยที่เป็นคล้ายๆหวีกล้วยค่ะ ก็คือไปเดินเล่นกัน แล้วพอร้อนนะคะ ก็กลับมาพักที่แบบไปคาเฟ่กันค่ะ คาเฟ่ที่นี่ก็คือสวยมากนะคะ แต่ว่าราคาก็แอบแรงนิดนึงนะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ ซึ่งตอนที่ทิพย์ไปเมื่อปีที่แล้วกับโชตะก็คือยังยังไม่มีนะคะ แต่ว่าเครื่องดื่มก็อร่อยดีค่ะ แล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ อยากที่จริงอยากลงเล่นน้ำมากเลยค่ะ แต่ว่า อากาศมันก็คือร้อนมาก ไม่ไม่เหมาะมากเลย ไม่เหมาะกับการลงเล่นเท่าไหร่ แล้วมันส่วนมากแบบมันมันเป็นหินลงไปแล้วนะคะ ก็เลยก็เลยว่าเออไม่เล่นดีกว่า พอตอนเที่ยงนะคะทิพย์ก็ไปซื้อ กับข้าวค่ะ ที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ที่เกาะล้าน แล้วก็มากินนั่งกินกันที่หาดกันค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นก็กลับมาที่พัทยาค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะไปเปลี่ยนชุดที่โรงแรมแล้วก็ ไปกินข้าวกันที่หาดจอมเทียนไนท์บาซ่านะคะ เขาก็จะมีอาหารที่อาหารที่นี่ราคาถูกแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ถ้าใครไปแนะนำเลยนะคะ ก็จบ คลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ